สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับการบรรยายและการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ เริ่มต้นจากคลิปเสียงนะครับของท่านฮุนเซนที่สนทนากับ นายกแพทองธารนะครับ ก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องของการผ่อนปรนผ่อนผันเรื่องการ เปิดการปิดชายแดนนะครับเป็นการเจรจาเป็นลักษณะส่วนบุคคลซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อมีการนำคลิปมาเผยแพร่นะครับมันก็ส่งผลไปถึงผลกระทบทางการเมืองภายในประเทศของเรามีบางพรรคที่ถอนตัวออกจากรัฐบาลนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความมั่นคงระหว่างประเทศ ของไทยและกัมพูชาได้นำไปสู่ภาวะตึงเครียดของชายแดนนะครับและมีการปะทะมีการสู้รบกันนะครับ และก็ในส่วนหนึ่งก็คือมีผลกระทบต่อเรื่องของแรงงานและเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งกระผมเองก็จะได้ เรียนนำเสนอและก็บรรยายในแต่ละส่วนที่มีความสัมพันธ์และความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไปนะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับก็จะได้เรียนนำเสนอนะครับเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะได้เรียนนำเสนอเกี่ยวกับ ด้านแรงงานที่เราได้รับผลกระทบจากกรณีที่เรามีเหตุความขัดแย้งระหว่างชายแดนของไทยกับกัมพูชานะครับ ถึงขั้นรุนแรงนะครับมีการปะทะกันมีการ ส่งอาวุธข้ามประเทศเข้ามาในประเทศไทยกับมีการอพยพเคลื่อนย้ายจำนวนผู้ที่อยู่ชายแดนทั้งสองประเทศนะ ก็ได้อพยพ ไปยังพื้นที่ปลอดภัยทั้งฝ่ายกัมพูชาเองก็ดีฝ่ายไทยก็ดีซึ่งผมได้เรียนนำเสนอไปแล้วว่าฝ่ายไทยนี่มีการเคลื่อนย้ายคนนะครับออกสู่ที่ปลอดภัยนะฮะ ในบริเวณจังหวัดต่างๆที่เป็นจังหวัดที่มีการปะทะกันเนี่ยนะครับตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบล มีจำนวน 100,600 คนนะฮะ 100,600 นะครับ นี่ก็คือจำนวนคนที่ ได้รับผลกระทบนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ผู้ใช้แรงงานนะครับแรงงานก็จะมีทั้งแรงงาน กัมพูชา นะเป็นแรงงานหลักเลยนะครับ แรงงานชาติอื่นๆก็จะมีเช่นเดียวกันแรงงานลาวแรงงาน เมียนมาแรงงาน เวียดนามเนี่ยนะก็ไม่ได้มีผลกระทบมากสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นแรงงานกัมพูชาเนี่ยนะครับ มีจำนวนมากพอสมควรที่เดินทางเข้ามา ทำงานในประเทศไทยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเราจะมองกลับไปว่าแรงงานไทยเราเนี่ย มีการเดินทางไปทำงานที่กัมพูชาบ้างหรือไม่ก็มีบ้างพอสมควรแต่มันไม่ได้เยอะเหมือนกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสื่อทุกช่องก็พยายามที่จะนำเสนอว่ามีแรงงานเขมรเนี่ยนะเดือดร้อนนะครับโดยคำสั่งของรัฐบาล นะ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ ความตึงเครียดและความไม่ปลอดภัยของประชาชน นะครับรัฐบาลก็พยายามเรียกร้องให้ประชาชน กลับประเทศของตน นะ และก็มีข้อมูลนำเสนอจาก สื่อกัมพูชาว่า ตอนนี้นะครับมีแรงงานไทยนะ 53,000 กว่าคนเดินทางกลับ นะ 53,000 คนเดินทางกลับได้งานทำแล้วนะครับ 13,000 คน นะนี่ก็คือจำนวนที่สื่อทางเขมรเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารมาหาพยายามที่ส่งข้อมูลมานะครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็ จะต้องเดินทางกลับไปยัง ประเทศของตนเองนะครับ โดย ข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยนะครับ ก็ ไม่เป็นที่ชี้ชัดได้นะครับว่า แท้จริงแล้วคนที่เดินทาง กลับไป ได้งานทำหรือเปล่าเพราะมันมีบางคนที่นะครับ เจ้าหน้าที่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะทหารพรานจับ ผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับก็คือพอไปอยู่ที่ประเทศของตนเนี่ยมันก็ไม่มีงานทำนะครับก็จำเป็นที่ต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อที่จะหางานทำนะครับแต่เป็นการเดินทางโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็มีความผิดเพราะนั้นฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับก็พยายามวางกองกำลังและตั้งจุดสกัดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ เพื่อป้องกันและสกัดแรงงานพวกนี้นะครับบางส่วนก็อาจจะเป็นสายลับอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ จากการแถลงของ โฆษกนะเกี่ยวกับ โฆษกกรมตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาเองนะครับก็พยายามที่จะ โน้มน้าวชี้นำนะครับ ว่าแรงงานเนี่ยเมื่อกลับไปที่บ้านนะครับ ก็จะได้ทำงานนะครับ มีการคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการทางสังคมมีได้รายได้สูงนะ พยายามที่จะ ให้ จูงใจประชาชนคนที่เป็นแรงงานเดินทางกลับประเทศนะครับมีการ ให้สวัสดิการอะไรต่างๆอะไรประมาณนั้นนะครับแท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นการ โฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลกัมพูชาก็อาจจะเป็นไปได้ นะ ซึ่ง บางทีก็มีการนำเสนอนะข้อมูลนะ เกี่ยวกับผู้ที่เดินทางกลับไปยังประเทศของตนนะครับ ว่า เขามีความรู้สึกยังไงอะไรยังไงเพื่อที่จะนำมา เสนอต่อสาธารณะนะครับ เป็นการสร้างข้อมูลเท็จหรือเปล่านะและ ข้อมูลที่ผมอยากจะเรียนนำเสนอนะครับ ในวันที่ 7 สิงหาคมครับ มีประธานคณะกรรมการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ได้ นำเสนอข้อมูลนะครับ ต่อสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานภาพของแรงงาน ไทย หลังจากที่ชาวกัมพูชาได้ใช้แรงงานกลับประเทศ ไปแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลก็ได้รับการเปิดเผยว่า มีการแถลงของ นายสฤษดิ์พงศ์นะครับได้เปิดเผยตัวเลขนะฮะ ของแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับ 543,000 คน นะฮะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายตรวจสอบได้ นะครับและในขณะเดียวกันแถลงว่ามีแรงงานที่ เข้ามาโดยช่องทางธรรมชาติก็คือ เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายนั่นแหละนะครับ ประมาณ2 ล้านคน นะ อันเนี้ย ส่วนหนึ่งนะใน2 ล้านนี่นะครับถ้าชี้แจงให้ชัดเจนกว่านี้ก็คือ2 ล้านคนเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายส่วนหนึ่งเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับ นะรวมกันแล้ว จำนวน2 ล้านคน อันนี้ก็เป็นการสะท้อนว่า คนกัมพูชาถ้าอยู่ในกัมพูชาเองนะครับ งานทำเนี่ย หรือรายได้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชานะ เป็นไปในทางอย่างนี้ หรือเป็นไปในทางลบนะแรงงานกัมพูชาก็จะอยู่ในประเทศของตนโดยไม่มีรายได้ นะแต่ถ้าความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาเป็นในทางที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแรงงานกัมพูชาเหล่านี้ที่เดินทางกับกัมพูชาไปแล้วก็จะได้กลับคืนมาทำงานที่ประเทศไทยครับ มันก็เป็น รายได้เป็นโอกาสนะในการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นสำหรับคนที่ต้องการเดินทางมาทำงานในประเทศไทยนะครับและก็มีส่วนน้อยนะครับที่ยังทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับมีสื่อมวลชน บางที่นำมาเสนอนะครับเพราะฉะนั้น นะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นผู้คนธรรมดาที่อยู่ตามชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ระหว่างชายแดนมันก็เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ เป็นทางลบทั้งนั้นในขณะนี้นะครับ สถานการณ์ทางการเมืองและทางด้านความมั่นคงของ ไทยกับกัมพูชาขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังคลุมเครืออยู่เพราะว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กัมพูชาไม่ได้รักษาข้อตกลงทั้ง13ข้อเท่าไหร่นักนะ เป็นการละเมิดเป็นการฝ่าฝืน ข้อตกลงของไทยกับกัมพูชาที่ได้ตกลงกันไว้ในวันที่7สิงหานะครับเพราะฉะนั้น นะก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลนะครับเป็นหน้าที่ของฝ่าย ด้านความมั่นคงนะครับจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับจะต้อง ประเมินสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำไปสู่การเจรจาในครั้งต่อไปนะครับ ให้บรรลุข้อตกลงในด้านต่างๆนะครับ ให้มีการปฏิบัติตามข้อตกลง13ข้ออย่างชัดเจนนะครับทั้งฝ่ายการเมือง ฝ่ายข้าราชการ นะโดยเฉพาะฝ่ายทหารนะครับก็ต้องทำหน้าที่นะครับเท่าที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏชัดเจนว่าฝ่ายทหารเนี่ยนะครับ ได้เสียสละพอสมควรไม่ใช่เสียสละพอสมควรเสียสละมากนะ ทหารได้เสียชีวิตไปจำนวน10กว่ารายนะครับพลเรือนก็8รายนี่นะก็เป็นการสูญเสียของประเทศไทยนะ ก็พยายามที่จะนำเสนอเพื่อชี้เห็นถึงมิติด้านต่างๆนะครับถ้าเกิด ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ ผลกระทบด้านต่างๆก็จะกระทบน้อยลงนะครับความสูญเสียของ ทั้งสองประเทศก็จะน้อยลงในอนาคตนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ มักจะทะเลาะกับกัมพูชาเป็นประจำนะครับทำยังไงนะครับ ที่ผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยครับจะดำเนินการในทิศทางที่เป็นเชิงบวกเชิงรุกให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนำไปสู่ สันติภาพในอนาคตได้นะครับนี่ก็เป็นการเรียนนำเสนอและวิเคราะห์จากกับผมเองนะครับและก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับขอขอบคุณ หน่วยงานต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ เป็นศูนย์พักพิงเจ้าหน้าที่ผู้บริหารหรือผู้ที่รับผิดชอบอื่นๆหรือ จิตอาสาทุกท่านนะครับได้ทำหน้าที่นะ จนในที่สุดนะครับสถานการณ์ได้คลี่คลายไปในระดับหนึ่งนะครับแต่ความไว้วางใจของไทยกับกัมพูชาก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเต็มร้อยนะครับผมขอเรียนฝากไปถึงคณะ ผู้บริหารในรัฐบาลและก็ฝ่ายทหารนะครับได้หาทางออกที่เหมาะสมนำไปสู่การเจรจาและสร้างสันติภาพในภูมิภาค ได้ดีได้เหมาะสมในอนาคตนะครับขอกล่าวขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ